ยังอ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาลุงลุงหลานเพื่อนๆนี่ลุงใหญ่มีภารกิจ พิเศษในชีวิต <laughs> บุคคลสำคัญกลับมาเยี่ยมบ้านครับพี่น้องครับ ลูกสาวสุดที่รัก กำลังจะไปรับเด้อตอนนี้เนี่ย ข้างทาง ที่จะไปตลาดบ้านลุงใหญ่ครับ ตรงไปนี่ตรงไปตากล้องถ่ายตรงไปดูทิวทัศน์บ้านลุงใหญ่ ถนนไปนานะครับพี่น้องนี่ยังขนาดนี้เลยถ้าถนนไปกรุงเทพจะขนาดไหน สวยไหมพี่น้อง วิวก็ดีนะเย็นๆพระอาทิตย์ก็ใกล้ๆจะ ตกดินรับขอบฟ้าแล้ว ลูกสาวนัดไว้ว่าห้าโมงเย็น ให้ป้าไปรับที่สถานีรถไฟ อำเภอวัฒนานคร ไปทำงานอยู่กรุงเทพก็หลายเดือนแล้วปี ปีกว่าแล้ว มา เยี่ยมบ้านไม่ได้มาสงกรานต์หรอกครับ วันหยุดก็ไม่มีสงกรานต์ ก็เลยมาหลังสงกรานต์ ก็เลย ต้องไม่ได้ภารกิจนี้ มันมีบุคคลสำคัญในชีวิตอยู่ไม่กี่คน ก็ต้อง หน้าที่ ตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาล พี่น้องเอ้ยผมรับส่งลูก ตั้งแต่เรียนอนุบาลเล็กๆอนุบาลหนึ่งจนถึง ปริญญาตรีปีสี่จบ พร้อมรับส่งมาตลอด <laughs> จนเขาไปทำงานนี่แหละพี่น้อง หรือก็คิดถึงไม่ได้เจอนานก็ธรรมดา เมื่อก่อนนี้ก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก ทีนี้ก็เหลืออีกสองตายายตากล้องประจำ ตากล้องส่วนตัวนี่แหละ น้องเอ้ย ชีวิตเราเนาะเคยรุ่งเรือง เคยอู้หลายอย่าง แต่ตอนนี้ก็ยังว่าแหละพี่น้อง สู้กันไปเนาะ ไม่รู้ทำไง ดูบรรยากาศไปเนาะ ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางลุงใหญ่ไปเดี๋ยวไปถึงสถานีรถไฟจะ ถ่ายให้ดูอีกที ว่าสถานีรถไฟบ้านลุงใหญ่สวยไหม งามไหม น่าจะงามอยู่เด้ ตอนวิวตอนเย็นๆก็ดูดีเด้สวยงามอากาศดีอากาศก็ไม่ร้อนมากหรอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านทางหลวงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับครึ่งทาง วิ่งมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรมาก จะไปรับนางเอกประจำช่องลุงใหญ่พาลุย ก็เลยคุยโม้สักนิดนึงขออนุญาตไม่ได้โม้แต่อยากโม้เหมือนกับ นักมวยชื่อก้อง สมรักคำสิง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปถ่ายคลิปจะไปด้วยเปล่าไม่รู้ <laughs> ว่ามันไปเนาะ บ่ไปบ่ได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องไม่มีอะไรมากมาย ผมก็ถ่ายบรรยากาศตอนไปรับลูกให้ดู เดี๋ยวไปถึงสถานีรถไฟก็จะถ่ายให้เบิ่งอีก ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเด้อขอบคุณครับผม อย่าพลาดโอกาสคลิปต่อไปเด้อเบิ่งแหน่ซอยแหน่เด้อครับ ขอบคุณสวัสดีครับ